That door's gonna open in thirty seconds, and all of you know what's gonna happen. And I want you to know that that battlefield is not for losers. Do not stop. Keep going. Fight until there is nothing left. Everything you have, you must give it. If you can do it, you will be a hero. You will be a champion.
ดูอะไรกันเหรอ
ในปัจจุบันทุกคนล้วนมีมือถือและสามารถเข้าถึงเกมได้ง่าย ทุกที่ ทุกเวลา พวกเราจึงได้จัดนิทรรศการเกี่ยวกับเกมมือถือขึ้นมา ซึ่งก็คือเกม PUBG Mobile และเราจะแบ่งออกเป็น หก หัวข้อใหญ่ๆนะคะ ประกอบด้วย หนึ่ง ประวัติความเป็นมา สอง รูปแบบการเล่น สาม จุดแตกต่างจากเกมอื่นๆ สี่ อีสปอร์ต ห้า ความนิยมในไทย และ หก งบประมาณและวัสดุที่ใช้ค่ะ
มาต่อที่ประวัติความเป็นมานะคะ ต้นกำเนิดของเกมนี้นั้นเริ่มมาจากนายแบรนแดน กรีน ผู้ใช้ชื่อบนโลกอินเทอร์เน็ตว่า PlayerUnknown เขาเป็นหนึ่งในทีมงานที่ทำ mod ให้กับเกม Arma ทู ที่ชื่อว่า DayZ Battle Royale โดย DayZ ถือเป็นต้นกำเนิดของเกมแนว Survival ที่ผู้เล่นต้องหาน้ำอาหารหรืออาวุธมาใช้ป้องกันตัวจากฝูงซอมบี้ หรือสิ่งที่น่ากลัวกว่าก็คือผู้เล่นอื่นๆค่ะ ผลงานที่ไปเข้าตา Sony Online Entertainment ปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็น Daybreak Games ซึ่งเป็นค่ายเกมของ Sony ที่ทำเกมลง พี ซี เป็นหลักได้ติดต่อว่าจ้าง Green ให้มาเป็นที่ปรึกษาในการพัฒนาเกมแนว Survival ของพวกเขาที่มีชื่อว่า เอช วัน ซี วัน เป็นเกม Open World เอาตัวรอดหนีผีซอมบี้ค่ะ แล้วหลังจากหมดอายุสัญญากับ Sony Green ก็ได้รับการติดต่อจากทีมพัฒนาสัญชาติเกาหลีที่มีชื่อว่า Bluehole ให้เข้ารับตำแหน่ง Creative Director ที่นั่น และเขาก็เริ่มนำเอาความฝันของเขาตั้งแต่เริ่มต้นที่ทำเกมแนว Battle Royale นำประสบการณ์ทั้งหมดที่สั่งสมมาพร้อมกับใส่ชื่อตัวเองลงไปสร้างเป็น PlayerUnknown's Battlegrounds ในที่สุดค่ะ รูปแบบการเล่นนะคะ PUBG นั้นเป็นเกมแนวใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นได้ไม่นาน ทำให้มีวิธีการเล่นที่ค่อนข้างเหมือนแบบเดิมๆที่เรารู้จักกันมาก่อน โดยการเล่นนั้นจะเป็นแบบทีม สี่ คนหรือจะมาเป็นคู่หรือเดี่ยวก็ได้ โดยที่หนึ่งในแมตช์นั้นจะประกอบไปด้วยผู้เล่นทั้งหมด หนึ่งร้อย คน และจะลงไปบนแผนที่ด้วยตัวเปล่าก่อน แล้วเราจะต้องเข้าไปเพื่อหาอุปกรณ์ต่างๆ มาเสริมให้ตัวเราเอง นอกจากนี้จะมีตัวกำหนดเลยก็คือวงที่จะบีบเข้ามาเรื่อยๆ เพื่อบีบบังคับให้ผู้เล่นต้องสู้กันเพื่อหาว่าใครคือผู้เหลือรอดคนสุดท้ายค่ะ
ต่อมานะคะเราจะพูดถึงจุดแตกต่างจากเกมอื่นๆนะคะ แน่นอนค่ะว่าเกมนี้นะคะเป็นเกมใหม่ค่ะ จึงไม่ค่อยมีอะไรที่จะแตกต่างมากนักนะคะ ถ้าพูดถึงในแนวเกมเดียวกันก็คือแนว Battle Royale นะคะ แต่ว่าถือว่าเป็นรุ่นบุกเบิกให้กับเกมในรุ่นต่อไปได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระบบ AirDrop นะคะ ซึ่งจะเป็นกล่องวิเศษนะคะที่จะมีมาให้ในเกมเสมอค่ะ แล้วก็ให้ผู้เล่นเนี่ยเข้าแย่งอาวุธกันในกล่องค่ะ แล้วก็มีระบบ Red Zone ที่มีผู้เล่นนะคะเนี่ยจะต้องหลบอยู่ในบ้านค่ะ หรือว่าให้ออกไปจากพื้นที่นั้นนะคะ เพื่อไม่ให้โดนระเบิดที่อาจจะทำให้ตัวเองตายได้ค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็น e-sports ย่อมาจากคำว่า Electronic Sports เป็นกีฬาอิเล็กทรอนิกส์ที่กำลังเป็นที่นิยมทั่วโลก มีทั้งประเภทบุคคลและประเภททีม ซึ่งเป็นการพัฒนาจากการเล่นเกมแบบเดิมๆ ที่ต้องมีการแข่งขันกันเพื่อชัยชนะ ซึ่งกีฬาชนิดนี้เกิดขึ้นจากเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไป ทำให้การสร้างทีมแข่งขันไม่ได้หยุดอยู่ที่เพียงกีฬาปกติเท่านั้น แต่ยังมาถึงในวงการเกมอีกด้วยความนิยมในไทย แน่นอนว่าเกม PUBG ดังขนาดนี้ไม่แปลกใจเลยว่าในไทยเองก็โด่งดังไม่แพ้กัน จนมีทีมในไทยหลาย ๆ ทีมที่เป็นระดับ pro player ไม่ว่าจะเป็นมิดหรือ อาร์ อาร์ คิว Athena ที่เพิ่งไปคว้ารางวัล PUBG Mobile Star Challenge สองพันสิบแปด มาได้ซึ่งเป็นรายการแข่งขันระดับโลก ทำให้เกมนี้ในบ้านเรายังคงมีกระแสที่ดี ซึ่งล่าสุดในการแข่งขัน Predator สองพันสิบเก้า ทีมไทยอย่าง พี แอล เอ็ม ก็คว้าที่สองมาได้เช่นกัน โดยหลาย ๆ ประเทศจัดให้ไทยเป็นประเทศที่เล่น PUBG Mobile ได้น่ากลัวและมีทักษะที่สูงเป็นอย่างมากค่ะ รูปแบบการจัดนิทรรศการนะคะ จะมีทั้งหมด สี่ โซนค่ะ รูปแบบการเดินจะเป็นรูปตัว U ในโซนที่หนึ่งค่ะ จะเป็นโซนถ่ายรูปเช็คอินค่ะ ต่อมาในโซนที่สองนะคะ จะเป็นโซนให้ข้อมูลของเกมค่ะ ต่อมาในโซนที่สามกับสี่นะคะ จะเป็นกิจกรรมการเล่นเกมค่ะ
ค่ะหัวข้อต่อมานะคะจะเป็นกระบวนการเข้าชมนิทรรศการค่ะ อย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะว่าสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะคะมีการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะ ทางนิทรรศการของเราค่ะจึงได้มีจุดคัดกรองในทางเข้านะคะ ก็จะมีการตรวจวัดอุณหภูมิแก่ทุกคนที่เข้าชมนิทรรศการของเราค่ะ แล้วก็มีการแจกเจลแอลกอฮอล์ให้กับ ทุกคนด้วยนะคะ ค่ะต่อมาค่ะจะเป็นเอ่อลักษณะของนิทรรศการของเรานะคะ ก็จะมีทางเข้าแล้วก็ทางออกค่ะ ซึ่งเราจะมีการเดินเป็นลักษณะของรูปตัว U เช่นกันค่ะ จุดแรกนะคะจะเป็นจุดลงทะเบียนเข้าซุ้มด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ค่ะ พอเดินเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ก็จะเป็นจุดที่สองค่ะ จะมีการจัดฉากนะคะ ให้ กับผู้ชมเนี่ยได้ถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ให้โพสต์ลงโซเชียลมีเดียค่ะ แล้วก็มีการติดแฮชแท็กนะคะ เพื่อเป็นการกระจายข้อมูล การตั้งซุ้มของเราค่ะ อีกทั้งหลังจบนิทรรศการนะคะ ทางเราก็จะเลือกรูปภาพที่ถูกใจมากที่สุดค่ะ พร้อมกับการติดต่อมอบของรางวัลเป็นขั้นตอนต่อไปค่ะ เดินเข้ามาในจุดที่สามนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับจัดแสดงข้อมูลของเกม PUBG นะคะ ก็จะมีทั้งประวัติแล้วก็รูปแบบการเล่นเกมค่ะ ส่วนต่อมาค่ะ ส่วนที่สี่ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับกิจกรรมเกมนะคะ ก็จะเป็นเกมการทายชื่ออาวุธค่ะ เพื่อสำหรับลุ้นรางวัลในการเล่นเกมต่อไปนะคะ แล้วก็จุดที่ห้าค่ะ จะเป็นกิจกรรมเล่นเกมอีกเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าจะเป็นเกม Kahoot ค่ะ ซึ่งผู้ที่ชนะเกมทั้งสองเกมนะคะ ก็คือจะเป็นเกมทายชื่อปืนและเกม Kahoot นะคะ ก็จะมีสิทธิ์เข้าชิงรางวัลในการหมุนวงล้อต่อไปค่ะ แต่ว่าต้องชนะทั้งสองเกมนะคะ ค่ะ แล้วก็นะคะจะเป็นจุดทางออกค่ะ ก็จะมีการให้สแกน คิว อาร์ Code ค่ะ เพื่อประเมินความพึงพอใจกับนิทรรศการของเรานะคะ ค่ะ แล้วก็สำหรับคนที่ชนะนะคะ ทั้งสองเกมก็คือทั้งเกมทายชื่อปืนและเกม Kahoot นะคะ ก็จะมีสิทธิ์หมุนวงล้อค่ะ วงล้อของเรานะคะ ก็จะมีของรางวัลมากมายค่ะ อย่างเช่นกระทะ PUBG เสื้อยืด PUBG พวงกุญแจ แล้วก็ขนมต่างๆมากมายค่ะ ต่อไปจะเป็นรูปแบบของการประเมินความพึงพอใจนะคะ ก็จะมี คิว อาร์ Code ให้สแกนกันในทางออกค่ะ ค่ะสำหรับนิทรรศการของเรานะคะ ก็มีการกระจายข้อมูลนะคะ กระจายข่าวก่อนที่จะเริ่มจัดนิทรรศการ โดยจะมีเป็นโปสเตอร์นะคะ ที่ไว้สำหรับติดตามจุดต่างๆนะคะ ก็จะมีการออกแบบมาดังรูปที่ปรากฏไว้ทางด้านขวามือค่ะ แล้วก็มีการกระจายข่าวทางโซเชียลมีเดียนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อทาง Facebook ไอ จี Twitter นะคะ แล้วก็การบอกต่อของฟังข่าวมา แล้วก็ได้ดูจากโปสเตอร์ของเราค่ะ
ในส่วนของงบประมาณและวัสดุที่ใช้ นิทรรศการของเราใช้งบประมาณทั้งหมด สามพัน บาทโดยประมาณ โดยเป็นงบประมาณที่รวมทั้งของรางวัลและวัสดุที่ใช้ในการจัดนิทรรศการ ในส่วนแรกเป็นของรางวัล ซึ่งประกอบไปด้วย หนึ่ง ขนมเซี่ยงไฮ้สำหรับผู้ที่แพ้เกมคนละหนึ่งชิ้น สอง ขนมเลขนาด ยี่สิบ บาทสำหรับผู้ที่เล่นเกมชนะในแต่ละเกม สาม เสื้อยืดหนึ่งตัวสำหรับสุ่มแจกผู้โชคดีจากการถ่ายรูปเช็คอิน สี่ กระทะ PUBG อีเกีย หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท หนึ่งรางวัลสำหรับผู้โชคดีจากการหมุนวงล้อ ห้า พวงกุญแจและอุปกรณ์ต่างๆในเกม PUBG ค่ะ ส่วนที่สองเป็นวัสดุที่ใช้ในการจัดนิทรรศการ ซึ่งประกอบไปด้วย หนึ่ง ลังกระดาษจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ กล่อง สอง สำลีและทิชชู่สำหรับทำต้นไม้ สาม ผ้าสีดำและผ้าสีขาวสำหรับปูพื้นในซุ้ม สี่ ผ้าสีดำสำหรับฉากหลังของซุ้ม ห้า แล็กซีน กาวสองหน้าและเทปใส หก ท่อ พี วี ซี ขนาดเล็ก หก ท่อน เจ็ด ลวดและเชือก แปด โต๊ะ เก้า กระดาษหนังสือพิมพ์ สิบ สเปร สิบเอ็ด ตะแกรงเหล็กขนาด หนึ่งจุดห้า คูณ หนึ่งจุดห้า เมตร และ สิบสอง ปืนวัดอุณหภูมิและเจลแอลกอฮอล์ค่ะ
และนี่ก็จะเป็นทีมผู้จัดทำนิทรรศการนะคะ นางสาวกมลรัตน์ราชบุรีค่ะ มีหน้าที่ดูแลกิจกรรมทายชื่ออาวุธปืน นางสาวจริญญามูลแก้ว มีหน้าที่ดูแลกิจกรรมเกมจับผิดภาพ นางสาวธนพรนรารักษ์ มีหน้าที่ดูแลส่วนทางออกของซุ้มค่ะ นางสาวประภาพรอินทราลักษณ์ มีหน้าที่ดูแลกิจกรรมการทายชื่อปืนอาวุธนะคะ นางสาว Pichatorn Premasawat ค่ะมีหน้าที่ดูแลส่วนพื้นที่ในการให้ข้อมูลเกี่ยวกับเกม นางสาวพิลาวันเขื่อนขันมีหน้าที่ดูแลการให้รางวัล นางสาวสันสนีเชื้อวงศ์ค่ะ มีหน้าที่เป็นพิธีกรหน้าซุ้มนะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะนางสาวอาทิตยาชุดไทยสงฆ์ค่ะ มีหน้าที่ในการลงทะเบียนทางเข้าซุ้มค่ะ ทางกลุ่มของพวกเรานะคะ ขอจบการนำเสนอนิทรรศการเกม PUBG แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
PUBG Mobile.